ครับอันนี้กัน
วันนี้เราจะมาเล่น อะไร
ที่ปีบ กี้กบกบ
บีบ แล้วก็ที่แปะอะไรก็ไม่รู้แล้วก็สปริง
วันนี้ ที่กดน้อง
Okay.
เล่นที่ถูกต้อง
เล่นแบบไหนเล่น ไอไหนไปยืนทำสปริงให้เพื่อนเพื่อนดูซิตรงนั้นอะ
Okay.
ไปยืนทำเลย มัน
วิธีเล่นที่ผิด เล่นผิดต้องเล่นแบบนี้
อันนั้นมันเล่นถูกไม่ใช่เหรอลูกโอ้ไหนไปยืนซิมันยาวได้แค่ไหนไปดูซิมันยาวได้แค่ไหนมันสูงขนาดไหน
Okay.
จะมาดู
โอ้ยโอ้ยมันยาวมากเลยเนี่ยโอ้ ยาวมากเลยดูดิ
แต่ยังไม่ยาวที่สุด
ยังไม่ยาวที่สุด
ตีนปล่อยอันนี้ก่อน ปล่อยอันนี้ก่อนปล่อยนะ
โอ้ยมันยาวมากเลยโอ้โหดูดิพี่เซียนเขาดึงนี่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 โอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วน้องซินปล่อยไปนู่นอุ้ยมันกระดึบกระดึบได้นี่ค่ะน้องๆมันกระดึบกระดึบได้อย่างนี้เลยนะเป็นหนอนเลยนะ
ที่ถูกต้องต้องเล่นแบบนี้
นี่ไงนกปีปีใจ
อุ้ยเนี่ยมันเป็นสปริงสวยเลยโอ้ยอย่าเพิ่งบังพี่เซียนดิลูกพี่เซียนเล่นอยู่นี่
Okay.
สปริงยาวมากเลยนี่โอ้ เดี๋ยวมาม่าจะปล่อยเลยนะเอาดึงนะมาม่าจะปล่อยนะ1 2 3 ติดติดอุ้ยเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งอยู่ตรงนี้เลย เด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง นี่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 จึกจักจึกจักจึกจัก นี่ดูซิมันจะเป็นสีรุ้งเนี่ยสวยเนี่ยนี่เวลาเราทำนี่นะ นี่อุ้ยยืดเป็นชีสเลยค่ะ อุ้ยถึงลงมาเลยค่ะ กินสวย
กินชีส
สวยมาก กดกด กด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  นี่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 ฟังเสียงฟังเสียง นี่มันจะเป็นนิ่มๆนะคะเป็นของเล่นแบบว่าทำให้นุ่มมือพอเรากดเสร็จแล้วเราก็กดกลับไปอีกเดี๋ยวเราเล่นกันอีกรอบเนาะ เดี๋ยวเราเล่นกันอีกรอบนะคะอันนี้มันจะทำให้เด็กมีสมาธินะ พี่เซนจะทำให้ดูวิธีเล่นที่ถูกต้อง อุ้ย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  โอ้ย อันนี้คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องแบบรวดเร็วนะคะแล้วเรากลับไปเหมือนเดิมเอาใหม่เราต้องกดใหม่ก่อนลูกมันถึงจะกดได้กดกัน เดี๋ยวน้องซินจะทำมั่ง น้องซินทำแบบพี่เซียนทำสิ
แบบวืบแบบเนี้ย
วืบไปเลยลูกวืบไปเลยไหนทำซิวืบ อุ้ย นี่อ่ะ <laughs> อ่ะวืบใหม่ อ่ะน้องซินทำอุ้ย อุ้ย อุ้ย
นี่ดูสิ
น้องซินชอบใจอ่ะสุดท้าย
นี่
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
พอละเรามาทำ challenge อันนี้กันดีกว่า
บ๊ายบาย
กดให้หมดภายใน15 วิ
โอ้โหมันก็กดหมดอยู่แล้วแล้วลูกปลื้ดเดียวก็หมดแล้วอันเนี้ย
ไม่ใช่ อันนี้อันนิ่ม
อันนิ่มอ่ะ
จะเวลาเริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไอพี่อย่าช่วย
11 12 13 14โอเค
เย้ จับเวลา10 วิอันนี้1 2 3เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7
นับเร็วไป
8 แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันข้างหลังดีกว่าเนาะวันนี้จบคลิปแล้วดีกว่า
ยัง
เล่นสนุกสนุกก่อนนอน อันนี้เป็นมือแปะนะคะอันนี้เป็นมือแปะ มันจะเป็นมือแปะเวลาเราแปะอย่างเงี้ยมันก็แปะไปที่กำแพง
ต้องมาเล่นตรงกำแพงตรงนี้นี่
นี่เดี๋ยวพี่เซียนจะแปะให้ดูอ่ะ1 2 3นี่น้องซินอยากแปะมั่งเอ้ยโอ้โหไม่รู้ไปโมโหอะไรมา รู้โมโหอะไรมา
เดี๋ยวโดนตายอีกอ่ะ
เดี๋ยวโดนตามอ่ะมาไม่ใช่โดนตาน้องซินนะอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาเล่นนะคะเดี๋ยวเราอย่าลืมนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย
บ๊าย้บาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบาย
บาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย